ดูดวงชาวราศีมีน งูไฟตามหา นะครับ งูเปรียบเสมือนเพศตรงข้าม ไฟบ่งบอกถึงความร้อนแรง นะครับ งูไฟเพศตรงข้ามที่มีความร้อนแรงนะครับผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นให้ดี สิ่งต่างๆที่เขาต้องการ คือทุกสิ่งทุกอย่างในตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นความร้อนแรง เรื่องความรัก ทำให้เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาของท่านจะได้ค้นพบได้พบเจอกับใครบางคนที่เข้ามา มันเกิดความเร่าร้อนแทบจะทนไม่ไหว มนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ชาวราศีมีนเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างส่องแสงลงมามนต์จันทราเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างโดนเข้ามาแล้วจะโดนเกิดการหึงหวงเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอใครบางคนเข้ามานะครับผมเขาจะหึงหวงคุณเป็นอย่างมากที่สุด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว การตัดสินใจอย่างน่ากลัวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชค ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกคึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวให้ท่านดิ้นทุรนทุรายกระวนกระวายกระสับส่ายยังไงก็ไม่ได้ใส่ใจ ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองเกี่ยวกับเรื่องความรักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเกี่ยวกับเรื่องเงินทองก็ได้ไฟที่มันรุ่มหลง ไฟที่มันรุ่มร้อนทำให้ท่านตื่นเต้นเย้ายวนแทบจะทนไม่ไหวเพราะนั้นการที่ท่านต่อสู้ยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่งชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชคงั้นสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะครับทำอะไรก็เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่มันเกิดความเร่าร้อนนะ ใครบางคนเขา พยายามนำความเร่าร้อนนะพิษรัก นะ มันฝากไว้ในใจ มันเจ็บปวดภายในใจลึกๆ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนานกน้อยจะนำพาซึ่งข่าววิวาข่าวมงคล ข่าวดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ห่านคู่เกิดความแช่มชื่น นะผมสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จมาสู่ตัวท่านแล้ว เพราะฉะนั้นให้ท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้น การที่ท่านจะถือดาบตั้งขึ้นเป็นเรื่องปกติด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงแบบนี้การชิงไหวชิงพริบจะยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตามที่ทำให้คุณสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้มันจะเกิดขึ้นในโชคชะตา ดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเพราะว่าดวงชะตาตกตำแหน่งอัศวินส่งมอบเหรียญทอง ดวงนี้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น มุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงจะรวยรวยรวย อำนาจบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นการที่ท่านปกปิดซ่อนเร้นอย่าไปบอกใคร นะครับว่าเรามีอะไรดีอย่าบอกหมดนะครับผมถ้าท่านเป็นผู้สอนก็อยากบอกหมด เพราะฉะนั้นท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาสู่ตัวท่านแน่นอนจัดหนักจัดเต็ม นะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจคลิปนี้ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องให้ค่าครูหมอซันได้นะครับหมอซันจะได้ดูดวงชาวราศีมีนของท่านนะครับ เยอะๆนะครับนะผมรับฟังต่อกันยาวๆ
เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตการเปลี่ยนแปลง และการใคร่ครวญสำหรับชาวราศีมีนคุณอาจรู้สึกถูกดึงดูด ให้พัฒนาตนเองและปรับปรุงชีวิต ในด้านต่างๆ เป็นโอกาสดีในการทบทวนเป้าหมาย ทั้งในด้านส่วนตัวและอาชีพการงานความคิดสร้างสรรค์ และการรับรู้ทางจิตวิญญาณของคุณจะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณทำการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต อย่างไรก็ตามเดือนนี้อาจมีความท้าทายบ้างคุณอาจพบกับความผันผวนของพลังงานและอารมณ์ทำให้ต้องการช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญและความสงบ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องให้ความสำคัญกับการดูแลตนเอง และการพักผ่อนหลีกเลี่ยงการรับภาระงานมากเกินไปและรู้จักแบ่งเวลาให้กับตัวเอง ด้านการงาน เดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับความก้าวหน้าในอาชีพของชาวราศีมีนความพยายามที่คุณได้ทุ่มเทมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา จะเริ่มส่งผลคุณอาจได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ความคิดสร้างสรรค์และสัญชาตญาณที่แม่นยำของคุณจะเป็นจุดแข็งในการทำงาน คุณจะสามารถมองเห็นโอกาส และแนวทางใหม่ๆ ที่คนอื่นอาจมองข้ามอย่ากลัวที่จะนำเสนอไอเดียแปลกใหม่ แต่ควรมีข้อมูลและเหตุผลสนับสนุนที่ชัดเจน การทำงานเป็นทีมจะมีความสำคัญในเดือนนี้ความเข้าอกเข้าใจและความสามารถในการสื่อสารของคุณจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานคุณอาจได้รับบทบาทเป็นผู้ไกล่เกลี่ยหรือผู้ประสานงานในทีม อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความอ่อนไหวทางอารมณ์มีผลกระทบต่อการตัดสินใจ ในที่ทำงานพยายามรักษาความเป็นมืออาชีพ และมองสถานการณ์อย่างเป็นกลางหากรู้สึกเครียดหรือท้อแท้ควรหาเวลาพัก และทบทวนมุมมองของตนเอง สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์ความคิดสร้างสรรค์และความเข้าใจผู้อื่นของคุณจะเป็นจุดเด่น ที่ดึงดูดนายจ้างควรมองหาตำแหน่งงานที่เปิดโอกาสให้คุณได้ใช้จินตนาการและความสามารถในการแก้ปัญหา ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีมีนในเดือนจะมีความผันผวนบ้าง โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับบ้านยานพาหนะหรือครอบครัวทำให้ต้องใช้เงินเก็บอย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายเหล่านี้จะเป็นสิ่งจำเป็นและส่งผลดีต่อความเป็นอยู่และความมั่นคงของคุณในระยะยาว ในช่วงครึ่งหลังของเดือนสถานการณ์การเงินจะมีเสถียรภาพมากขึ้นคุณอาจได้รับการสนับสนุนทางการเงินหรือคำแนะนำ ที่มีประโยชน์จากคู่ครองหรือสมาชิกในครอบครัวซึ่งจะช่วยให้คุณตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนหรือการออมได้อย่างชาญฉลาด หากคุณกำลังพิจารณาการลงทุนครั้งสำคัญเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือการศึกษาช่วงปลายเดือน เป็นเวลาที่เหมาะสมแต่ควรทำการวิจัยอย่างละเอียดและขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนงบประมาณและเป้าหมายทางการเงิน ควรพิจารณาการออมเงินสำหรับการลงทุนในอนาคตหรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินการมีวินัย และระมัดระวังในการใช้จ่ายจะช่วยให้คุณรักษาเสถียรภาพทางการเงินและบรรลุเป้าหมายระยะยาวได้ ด้านการเรียน เดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการศึกษา และการพัฒนาทักษะใหม่ๆ สำหรับชาวราศีมีนความสนใจใฝ่รู้ และความสามารถในการเรียนรู้อย่างรวดเร็วของคุณจะโดดเด่น ทำให้สามารถเข้าใจแนวคิดที่ซับซ้อนได้ดี คุณอาจพบว่าตนเองสนใจในหลายๆ เรื่องพร้อมกัน ซึ่งเป็นโอกาสดีในการเรียนรู้แบบสหวิทยาการ การเชื่อมโยงความรู้จากหลายๆ สาขาวิชาจะช่วยให้คุณมีมุมมองที่กว้างขึ้น และสามารถแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงและการลงมือปฏิบัติ จะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสำหรับคุณในเดือนนี้ควรมองหาโอกาส ในการเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการการสัมมนาหรือการศึกษาดูงานนอกสถานที่ ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณจะเป็นจุดแข็งในการเรียน โดยเฉพาะในวิชาที่เกี่ยวข้องกับศิลปวรรณกรรม หรือการออกแบบอย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็น หรือนำเสนอไอเดียที่แปลกใหม่ในชั้นเรียน อย่างไรก็ตามควรระวังการกระจายความสนใจไปหลาย ๆ เรื่องจนขาดความลึกซึ้งในแต่ละหัวข้อการจัดลำดับความสำคัญและการวางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการศึกษามากขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมีนที่ทำธุรกิจยอดขายในเดือนอาจมีความผันผวนบ้างแต่โดยรวมแล้ว จะมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ศิลปะหรือการสร้างแรงบันดาลใจ ความสามารถในการเข้าใจความต้องการที่ลึกซึ้งของลูกค้าจะเป็นจุดแข็งของคุณ ควรใช้ทักษะนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และนำเสนอสินค้าหรือบริการที่ตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของพวกเขา การสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและสร้างแรงบันดาลใจในร้านค้าหรือในการให้บริการ จะช่วยดึงดูดลูกค้า และสร้างความประทับใจควรพิจารณาการใช้ศิลปะหรือดนตรีในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับลูกค้า การใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการแบ่งปันเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจหรือภาพที่สวยงาม จะช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมและความสนใจในแบรนด์ของคุณ ควรระวังการตัดสินใจทางธุรกิจตามสัญชาตญาณหรือความรู้สึกเพียงอย่างเดียว การวิเคราะห์ข้อมูลและการวางแผนอย่างรอบคอบควบคู่ไปกับการใช้สัญชาตญาณจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีมีนแม้จะมีความท้าทายบ้าง แต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการปรับตัวของคุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและก้าวไปสู่ความสำเร็จได้การรักษาสมดุลระหว่างการใช้สัญชาตญาณและการคิดอย่างมีเหตุผล จะเป็นกุญแจสำคัญในการนำทางชีวิตของคุณในเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีมีนจะมีพลังงานที่เข้มแข็ง และมีความมุ่งมั่นสูงทำให้สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้อย่างราบรื่น โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน ที่จะมีโอกาสก้าวหน้าอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตาม ในด้านความสัมพันธ์อาจต้องใช้ความระมัดระวังและความเข้าใจมากขึ้น เพื่อรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงาน ด้านการงาน การงานของชาวราศีมีนในเดือนนี้จะมีความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ เข้ามาพร้อมกันคุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหญ่ ที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงแม้ จะมีความกดดันบ้างแต่ด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณจะทำให้สามารถจัดการกับงานได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วงกลางเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานหรือตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการแสดงศักยภาพของคุณ ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม จากการทำงานพิเศษ หรือโบนัสอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการใช้จ่าย และไม่ประมาทในเรื่องการลงทุน ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและเก็บออมไว้บ้าง เพราะอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ในช่วงปลายเดือน ด้านความรัก คนมีคู่ สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ในเดือนนี้อาจมีความท้าทายบ้าง เนื่องจากภาระงานที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงอาจเกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆได้สิ่งสำคัญคือการสื่อสารกับคู่ของคุณอย่างเปิดเผยและจริงใจพยายามหาเวลาคุณภาพให้กันและกันแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม การแสดงความเข้าใจและให้กำลังใจซึ่งกันและกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นให้พยายามแก้ไขด้วยความใจเย็นและเหตุผลอย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายความสัมพันธ์ที่ดีงาม ในช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสได้ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกัน ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันและกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 4. คนโสด สำหรับชาวราศีมีนที่ยังโสดเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ คุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจในที่ทำงานหรือผ่านการแนะนำของเพื่อน 5 อย่างไรก็ตาม ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จะจริงจัง ความมั่นใจในตัวเองของคุณจะเพิ่มขึ้นในเดือนนี้ทำให้คุณมีเสน่ห์ และดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้มากขึ้นอย่าลังเลที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมาเพราะนั่นจะช่วยให้คุณพบกับคนที่เข้ากับคุณได้จริงๆ ช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายๆกับคุณซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่ลึกซึ้งมากขึ้นในอนาคตแต่ก็ไม่ควรรีบร้อนจนเกินไปให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป 6 สุขภาพ ด้านสุขภาพชาวราศีมีนควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อน ให้เพียงพอเนื่องจากอาจมีความเครียดสะสม จากการทำงานหนักควรหาเวลาออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดเช่นโยคะหรือการนั่งสมาธิ นอกจากนี้ควรระวังเรื่องระบบย่อยอาหารและการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ สรุป โดยรวมแล้วเดือนจะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมีน โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงินที่มีแนวโน้มที่ดี ส่วนในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดต่าง ต้องใช้ความเข้าใจและความอดทนในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ การรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงานรวมถึงการดูแลสุขภาพจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ชาวราศีมีนผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จ